มาจ้า มื้อนี้มาทำอ่อมเนื้อจ้า อ่อมเนื้อสดๆจ้ามื้อนี้ ซื้อมาจากเขียงเนี่ยข้างบ้านจ้า เป็นตาแซ่บตาแซ่บ คั่วให้มันแหมๆซะก่อนเด้อจ้าเด้อ คนไปเรื่อยกว่ามันสิแหมแบบนี้จ้า คนไปเรื่อยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เดี๋ยวแล้วเราก็ไปเตรียมน้ำมาไว้จ้า เตรียมน้ำมาไว้ แต่ก่อนอื่นก็สิปาดเพี้ยลงก่อนเด้อจ้าเด้อ ปาดเพี้ยลงก่อน ทางอื่นให้ใส่คือบ้านเราบ่จ้า ปาดเพี้ยใส่สองอันเลยจ้า เพิ่มอรรถรสรสชาติมันเนาะจ้าเนาะ เอิ้นง่ายๆก็เป็นขี้อ่อนมันล่ะจ้า <laughs> ขี้งัวอ่อนบ้านเรานั่นล่ะจ้า เอิ้นเพี้ยเนาะ เมื่อกี้แม่โทรมาจ้าบัดนี้ จัดการต่อเลยจ้า ต่อไป ที่ได้เพียหยอดน้ำลงจ้า หยอดน้ำลงให้มันท่วมเนื้อจักหน่อยจ้า เพราะว่าเนื้อเราหลายอยู่ ผักเราก็หลายคือกันจ้า เบิ่งถ้ามันยุบมันสิเป็นจั่งใดจ้า รอให้เดือดแล้วจ้า แล้วก็ผักลงเลยจ้า แล้วก็มีหอมบั่วผักชีผักกาดดอกจ้า ปัง เราก็เอาลงเลย เดี๋ยวมันก็ยุบเองจ้า มันสุกหลายซื่อยุบแล้วมันก็สิได้ไหม้คือเก่าจ้า คนเรื่อยๆจ้า คนให้มันยุบเข้าพริกเข้าเกลือ ให้น้ำนัวมันเข้าไปในผักจ้า เอ๊ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าว่าเบิ่งตอนมันยุบจ้า เขาว่ากินของมันเนาะ ถ้ามาเบิ่งตอนมันยุบเลย เดี๋ยวแล้วจ้า ตอนมันยุบจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า เฮ็ดกินเองจ้า เนื้อมันก็สิหลายๆจักหน่อย ซิมเบิ่งจ้า มันนัวไปบ่นัวก็เอาน้ำปลาผงชูรสลงเติมจ้า ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสล่ะจ้า แนวขาดบ่ได้ ซิมแล้วแล้วก็โอเคก็เอาเลยจ้า เตรียมถ้ากินเลยจ้า มาเลยจ้ากินนำ